จริงหรือไม่ การหายใจช้าและลึกช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืน
สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ
ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในประเด็นสุขภาพ การหายใจช้าและลึกช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางสถาบันโรคทรวงอก กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลบิดเบือนครับ ท่านผู้ชมอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่แชร์ ไม่ส่งต่อข่าวดังกล่าว เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ครับ จากกรณีที่ผู้โพสต์บทความ โดยระบุว่าการหายใจช้าและลึกช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืน ทางสถาบันโรคทรวงอก กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบข้อมูล และชี้แจงว่า อัตราการหายใจขณะพักของผู้ใหญ่ปกติ คือ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที ในขณะออกกำลังกาย อัตราการหายใจจะเร็วขึ้น หรือในภาวะเครียดคนเราอาจจะหายใจเร็วและตื้นขึ้น ทำให้อากาศเข้าสู่ปอดได้น้อยลงครับ การฝึกการหายใจเข้าช้าๆและลึก โดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม จะช่วยให้อากาศเข้าสู่ปอดได้มากขึ้น เพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด ช่วยให้อัตราการหายใจช้าลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง ความดันโลหิตลดลง และช่วยลดความเครียดได้นะครับ วิธีการฝึกหายใจ ให้นั่งพิงเก้าอี้ในท่าสบาย มือประสานที่หน้าท้อง หายใจเข้าลึกๆให้รู้สึกว่าท้องพองออก กลั้นหายใจไปชั่วครู่ แล้วผ่อนลมหายใจออกช้าๆ จนหมด รู้สึกว่าหน้าท้องยุบลง ทำห้าครั้งต่อรอบ วันละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ นอกจากนี้ในผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง การฝึกการหายใจที่ถูกต้องสามารถช่วยลดอาการเหนื่อยได้อีกด้วยนะครับ สรุปได้ว่าการฝึกการหายใจเข้าช้าๆและลึก ช่วยให้อัตราการหายใจช้าลง อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง ความดันโลหิตลดลง และช่วยลดความเครียดได้ครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลช่วยให้สุขภาพดีและอายุยืนนะครับ